สวัสดีครับเนี่ยนะช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ก็ไม่รู้ถึงมันลมเข้าหรือเปล่านะ เพราะว่าหายใจไม่ออกนะไม่เปิดนะฮะ ก็จะเป็น deck สุดท้ายของ deck หลักของ nation ทั้ง 5 nation นะครับ ที่เป็นเกรด 4 ออกมาก็จะเป็น Violent Blues นั่นเองนะครับ ก็เพิ่งได้จัดเสร็จเพิ่งได้ลองนะ จริงๆมันไม่น่านานนะ เพราะว่าของมันไม่ได้เยอะเลยนั่นเองนะฮะมันเปลี่ยนของไม่ได้เยอะเหมือนชาวบ้านเขาเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ride line ก็ยังเป็น ride line บลูสเหมือนเดิม ก็จะเป็นตัวเริ่มแมทนะฮะ แล้วก็ ride เป็นสตีฟ สตีฟเมื่อเข้าช่อง van เอาการ์ดจาก soul หนึ่งใบลงช่อง rear แล้ว soul charge หนึ่ง แล้วก็ ลิกชาร์จนะฮะลิกชาร์จเมื่อลงช่อง van เอาการ์ดจาก rear หนึ่งใบยัด soul และจั่วหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็ไวโอเลนบลูส13,000มี persona ride นะครับ auto Vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase ของเราจะติดสถานะ Final Rush หรือพลังบุกชั่วอึดใจนั่นเอง แล้วก็อีก skill หนึ่ง auto Vanguard เมื่อมันโจมตี ถ้ามันติด Final Rush soul blast 5ลุก rear guard แถวหน้า 2 ตัวนะครับ ก็ โครงลายลายเดิมของบลูสนั่นเองนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ใส่บลูสเกรด3ใน deck แล้ว เพราะว่าที่ค่อนข้างแน่นนะครับ ก็จะใส่เป็นบลูสเกรด4 4ใบเลยกับอันไรวัลนะครับไร้คู่เปรียบเนาะ13,000มี triple drive ไม่มี persona ride แล้วนะครับ skill auto Vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase จะติด Final Rush เหมือนกัน แล้วก็อีก skill หนึ่ง auto Vanguard once per turn นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ไม่เหมือนกันกับบลูสเนาะบลูสมันจะเป็นเมื่อตี แต่ว่าอันไรวัลมันจะเป็นเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี ถ้าติดสถานะพลังบุกชั่วอึดใจหรือ Final Rush Counter Blast 1 Soul Blast 5ลุกแถวหน้าทั้งหมด แล้วก็ ตัวมันลบ1 drive เพราะว่าที่ต้องเป็นจบการต่อสู้เพราะว่ามันบังคับลบ1 drive ถ้ามันเป็นเมื่อตีปุ๊บ เมื่อมันโจมตีเหมือนร่างเก่า มันจะกลายเป็นว่าตีออก1 drive ลุกขึ้นมาตีออก0 drive นั่นเองนะฮะ ก็ มันลบ2 drive อ่ะก็จะนั่นแหละนะฮะ ก็จะกลายเป็นตี3 drive ครั้งแรกแล้วก็ลุกขึ้นมาตี1 drive เป็น deck การันตีเลย6 wave แน่นอนนั่นเองนะครับ ก็ มันจะต่างกับบาทิออนตรงที่มันกดง่ายกว่าครับบาทิออนมันต้องมีทิ้งบาทิออนใช่ไหม soul blast บาทิออนหรือทิ้งบาทิออนจากมือ แต่ว่าบลูสมันไม่ขอเลยมันขอแค่ Final Rush อย่างเดียวแต่ว่าเสียอย่างเดียวตอนนี้พลังมันน้อย มันไม่ได้บวกพลังเหมือนกับ บาทิออนนั่นเองนะฮะ ว่าแล้วแบบหนึ่งนะครับ โอเคมาต่อนะครับ ก็ ร่มคุณพ่อใส่ร่มไว้กลับมาใส่สี่อีกแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพลังมันน้อย พลังของ Unrival อะ rear มันไม่ได้บวกพลัง เพราะฉะนั้นร่มมันสามารถบวกพลังได้ตัวเองได้ ซึ่ง Rear จริงๆ rear เราก็บวกพลังด้วยตัวเองได้แต่ว่าล่มมันแรงแล้วมันได้ soul charge เพราะฉะนั้นคุณพ่อคิดว่า ใส่ล่ม4ก็ไม่ได้แย่ซึ่งคิดว่ามันล่มมันเยอะไปอยากใส่เกรด1เพิ่มคุณพ่อแนะนำว่าลดล่มใบหนึ่งได้นั่นเองนะครับ ก็ใส่เป็นล่ม3หรือ4ก็ได้ 13,000 มีเพอร์ไลที่ไม่ได้ใช้เนาะ auto rear guard once per turn เมื่อน้องโจมตีถ้าเราติดพลังบุกชั่วอึดใจหรือ Final Rush นะครับเอา rear 1ใบยัด soul จั่ว1 soul charge แถมอีก1ใบนั้นตัวน้องบวกพลัง 10,000 เป็นตัวตี 23,000 ง่ายๆไม่ต้อง boost 1ตัวนะครับก็ 3-4 ใบได้นั่นเอง โครงเนี้ยจริงๆอ่ะมันจะไม่ใส่การ์ดไอตัวใหม่ก็ได้แต่ว่าคุณพ่ออยากจะใส่เพื่อที่อยากลองเล่นมันคุณพ่อเลยใส่ตัวใหม่กับไอเนี่ยอย่างละ2ใบซึ่งมันจะใส่ไอนี่4หรือจะใส่ไอนี่4ก็ได้หรือจะใส่อย่างละครึ่งก็ได้เพราะว่า โดยหลักแล้วมันมีเป้าประสงค์มันมีจุดหมายเดียวกันในการใช้นะครับก็จะเป็นคุณพ่อใส่ตัวใหม่ไว้2ตัวก็จะเป็น เดวลอสไตเกอร์ไรนะครับ 10,000 shield 5 auto เมื่อลงช่อง rear blast 1บวก 5,000 ก่อนแล้วถ้าเราติดสถานะพลังบุกชั่วอึดใจ soul charge 2และโดดการ์ดจาก soul 1ใบลงช่อง rear ตัวที่มันเอามาใช้เหมือนกันที่คุณพ่อบอกก็คือเจ้าเดริวนะครับ Continue และ rear guard ถ้าติด Final Rush หรือพลังบุกชั่วอึดใจบวก 5,000 เหมือนกัน อีก skill หนึ่ง Active rear guard once per turn blast 1เอา rear 1ใบยัด soul เลือกการ์ด rear guard คู่แข่ง1ใบต่อจำนวนการ์ดใน soul ทุกๆ4ใบ retire การ์ดเหล่านั้นก็คือมี soul 4จิ้ม1มี soul 8จิ้ม2นะฮะ ถ้าติดพลังบุกชั่วอึดใจด้วยคุณสามารถนำ การ์ดบนสุดตามจำนวน rear guard คู่แข่งที่ว่างอยู่เปิด ว่าง2รูเปิด2ว่าง3เปิด3แล้วก็ call การ์ดเหล่านั้นซึ่งมันก็ดีแต่ก็อย่างที่บอกนะครับคุณพ่อ deck เนี้ยคุณพ่ออยากจะลองตัวนี้ด้วย ก็ลองแล้วมันก็ไม่ได้แย่เพราะฉะนั้นมันก็ใส่อย่างละครึ่งก็ได้หรือจะใส่เดริวเต็ม4เลยก็ได้แล้วแต่นั่นเองนะฮะ Deck นี้ไม่รู้คนอื่นก็อาจจะเปลี่ยนเอาออกแต่คุณพ่อคิดว่าไอเนี่ยมันยังเก่งอยู่กับเลอนาร์ดนะคุณพ่อยังใส่ เลอนาร์ดเต็ม4อยู่นั่นเองนะฮะก็ 10,000 shield 5 auto continue rear guard ถ้าติดพลังบุกชั่วอึดใจบวกพลัง 5,000 จากนั้นเมื่อมันโจมตีถ้ามันจะโจมตีแถวหน้ากับแถวหลังพร้อมกันด้วย อีก skill หนึ่ง auto rear guard นะครับเมื่อมันโจมตี soul เมื่อมันโจมตี hit van hit rear ก็ได้ ได้ soul charge 1และถ้าเกิด Vanguard เราติด Violent Blues skill ล่างเนี่ยมันจะเล่นได้แค่ต้นเกมขึ้นเกรด4ปุ๊บมันจะเล่นไม่ได้เพราะฉะนั้น ขึ้นเกรด4ไอ้นี่จะเป็นแค่ตีหน้าหลังแต่ไม่ได้โดด นั่นเองก็ ก็เป็นข้อเสียนิดหน่อยเล็กน้อย ซึ่งคุณพ่อคิดว่ามันเป็นข้อเสียที่รับได้อย่างน้อยมันเอามาสามารถตีหน้าตีหลังได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ soul charge หรือไม่ได้ มันได้ soul charge แต่มันไม่ได้โดดนั่นเองนะฮะ ก็ถ้า Vanguard เราเป็น Violent Boost เกรด3จะได้โดดการ์ด soul หนึ่งใบลงช่อง rear ถ้าตีฮิตต่อครั้งนะฮะ ถ้าตี hit หน้า hit หลังก็ได้ชาร์จสองชาร์จหนึ่งโดดหนึ่งชาร์จหนึ่งโดดหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ใส่ไว้4ใบ หรือถ้าไม่ชอบจริงๆ อาจจะใส่แค่คู่ตัวใหม่กับแดริลอย่างเดียวก็ได้ แล้วแต่ชอบเนาะเพราะว่า มันไม่ได้ขอติด Violent Blues ทั้งคู่เนาะมันขอติดแค่พลังบุกนั่นเอง เกรดหนึ่งเกรดหนึ่ง ยากมาก เนี่ยนี่คือปัญหาของคุณพ่อคือคุณพ่อ อยากใส่ทุกตัวเลย คุณพ่อเลยใส่อย่างละสองไปเลยจบ ก็ได้ลองแล้วมันได้ใช้ทุกตัว ซึ่งถ้าคุณไม่ได้ใส่เลอนาดหรือลดโลนาดลงคุณพ่อแนะนำว่า ไอเนี่ยก็ลดลงได้ เพราะว่าเลอนาดมันไม่ได้โดดแล้วในช่วงท้ายเกมเลยใส่เลยแค่นี้ มันทำ wave เพิ่มไม่ได้ เพราะว่าอย่างไอตัวใหม่มัน ลงเมื่อลงเหมือนกันตัวใหม่โอเค ตัวใหม่ก็กดได้แต่ก็เปลือง blast นิดหน่อย ก็จะใส่ตัวนี้ ซึ่งคุณอาจจะไม่ใส่เต่าเลยก็ได้อาจจะใส่อย่างละสามไปเลยได้ถ้าไม่ใส่เต่า เต่าหรือหมาแล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบ ของบล็อก02เนาะเกวนลู active rear guard เอามันยัด soul ถ้าในเลือก rear guard หนึ่งตัวพลัง2,000แล้วก็ถ้า soul เรามีการ์ด7ใบหรือมากกว่า เมื่อ rear guard ที่เราจิ้มบวกพลังไปโจมตีห้ามหนึ่งหรือสูงกว่าป้องกันก็ เอามาทำให้เขากันยากได้ หมาก็ตอนนี้ค่อนข้างดี เพราะว่ามันสามารถทำ wave ไอ้พวกนี้มันสามารถยัด soul แล้วมันสามารถโดดออกมาได้จากไอ้นี่กับเลอนาดถ้าเราไม่ได้ขึ้นเกรด4ก็จะมีหมา หมาก็เมื่อจบการต่อสู้ใน boost เอามันยัด soul จิ้มหนึ่งตัวบวก10,000ง่าย แล้วก็สุดท้ายก็เป็นหมาอีกตัวนะหมาเกียร์นะฮะก็ เมื่อมันโจมตีหรือ boost counter blast หนึ่งติด Final Rush counter blast หนึ่งเอา rear หนึ่งใบยัด soul แล้วก็เลือกการ์ดจาก soul หนึ่งใบขึ้นมือนะฮะ ก็ แล้วแต่ชอบเลย คุณพ่อ เล่นอย่างที่บอกคุณพ่อว่าคุณพ่อยังเล่นกับเลอนาร์ดในต้นเกมเพราะฉะนั้นก็เลยใส่หมาไว้อยู่นั่นเองนะฮะ ซึ่งขึ้น3จริงๆแล้วขึ้น4ปุ๊บ พวกเซตนี้ก็แทบไม่ได้ใช้แล้ว อ่ะ แล้วก็ใส่ PG ทิ้งมือหนึ่งใบต่ำกว่าไม่ต้องทิ้งนะครับ ออเดอร์คุณพ่อลืมเอามาจริงๆอ่ะแนะนำว่าถ้าใส่ออเดอร์4คุณพ่อแนะนำว่าใส่ออเดอร์ใหม่ไปเลย4ใบ จบ ออเดอร์เนี้ยมันได้ใช้ไหมมันได้ใช้แต่ว่า ตอนนี้ปัญหาของมันคือเราอยากได้ soul มากกว่า เพราะว่ามันสามารถลุก van ได้แล้วไอออเดอร์เนี้ยมัน soul charge 4เลย ค่อนข้างคุ้ม คุณพ่อเลยแนะนำว่า ใส่เป็นออเดอร์นี้แทน4ใบเลยก็ได้นะครับ Over Trigger ใส่เป็น Over Trigger ม่วงเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกพลังมันน้อย คุณพ่อเลยใส่ front ค่อนข้างเยอะ ก็เลยใส่เป็น front 6ใส่ front 20,000 4ใบกับ ใส่ front ธรรมดา2ใบนะครับ เน้น front เนาะ ก็เลยไปลด cri ลงเหลือ3เคลียร์ soul แล้วก็ใส่จั่วมา2ซึ่งถ้าคุณคิดว่ามันชาร์จเยอะแล้วคุณพ่อผมไม่ใส่จั่วได้ไหม ใส่เพิ่ม cri ได้ เพิ่มเป็น cri 5ได้นะฮะ แล้วก็ฮิว4ใบ เหมือนเดิมนั่นเองก็ trigger ค่อนข้างประหลาด แต่ว่าที่เรามาก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่าได้พลังอย่างที่หวังจริงๆ นั่นเองนะฮะ โอเคก็อย่างที่บอกอะไรตัวมันเปลี่ยนได้เพราะว่ามันเป็นโครงที่ค่อนข้างแปลกเนาะแต่ก็ไม่ได้แปลกมากเพราะว่า เลอนาดอย่างน้อยเลอนาดมันดีตรงที่มันสามารถตีหน้าหลังได้ ลุกขึ้นมาก็ยังตีหน้าหลังได้แล้ว soul charge 2เราไม่จะเอาโดดแล้วเราเอาแค่ soul charge อย่างเดียวพอ เพราะว่า6 wave อยู่แล้วไง นั่นเองนะแล้วมันค่อนข้างแรงถ้าเราปั๊มพลังได้ อ่ะ โดด ยัด แล้วก็เก็บเข้ามาจั่ว แล้วก็ van ขึ้น3ไม่มีอะไรเนาะก็เล่นเหมือนเดิมเหมือนกันเหมือนปกติเนาะขึ้น3เลอนาดลงได้ก็เอาเลอนาดมาวิ่งก่อน hit ก็ soul charge โดดอะไรพวกนี้ไป หลังจากที่เราเล่นจริงๆปุ๊บมันขึ้นเกรด4เนี่ยถึงจะได้เล่นของจริงแหละติด Final Rush ครับยังไงขึ้นเกรด4ก็ต้องติด Final Rush อยู่แล้วที่เหลือมันก็แค่เหมือนเดิม ก็อาจจะมี ล่ม เลอนาดนี่อาจจะเสพทิ้งหรือว่าอาจจะรอไอ้นี่ก็ได้เนาะแล้วก็อาจจะมีอ่ะเจ้านี่ แล้วก็มีเจ้านี่ ก็อีกตัวหนึ่งมาตูดแวนโง่ๆหนึ่งตัว อาจจะเป็น อ่ะเป็นเรือไหนใบหนึ่งก็ได้อ่ะ เอามาให้น้องโอเคแล้วก็ battle ครับ battle ตึ๊ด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  เอาอันนี้ตีก่อนได้เลอนาดมันเบากว่าเนาะเลอนาดตีติด Final Rush บวก5,000ตีเสร็จ skill ของหมาครับยัสโซ จิ้มหนึ่งคนบวก10,000ล่มตี boost ไปเลย อ่ะไอ้นี่ลืม อ่ะไอ้นี่ยัด soul มี soul 7แล้วจิ้มหนึ่งคนบวก2,000มันค่าเท่ากันอยู่แล้วจิ้มเลอนาดก็ได้หรือจะจิ้มคนนี้ก็ได้ แล้วก็นี่ตี ยัด soul จั่วชาร์จบวก10,000อ่ะอันนี้บวก10,000เลขหนึ่งเป็นเลขหมื่นละกัน อันนี้2,000ก็จะเป็น27,000ยังไงก็ไม่ข้ามเส้นเนอะแล้วก็ van ตี van ตีเสร็จก็ counter blast 1 soul 5แค่นี้เหมือนเดิมเล่นเหมือน boost ธรรมดาแต่ soul blast พวกไอ้ตัวที่ไม่ได้ใช้ออกไป เลอนาด แล้วก็อ่ะ1 2 3 4 5พวกนี้มันเก็บไว้ใช้ได้ก็เอาออกไปพวกนี้ แล้วก็ลุก แล้วก็ตีใหม่ ก็จะอันนี้ตีก่อนตีหน้าหลังไปเลย 25,000 หน้าหลังตี rear หรือตี van อย่างนั้นก็ได้ไถตูดเขา แล้วก็อันนี้หรือว่าจริงๆเราใส่ front เพราะฉะนั้นเราอาจจะ van วิ่งก่อนก็ได้1 drive 13แล้วก็ข้างข้าง แค่นี้ลูกเล่นมันไม่ได้เยอะอ่ะมันเล่นเหมือนกันกับ ไอ้นี่ธรรมดาเลยก็ที่เหลือก็อาจจะมีแค่หมา boost เสร็จ blast หนึ่งเก็บยกอะไรพวกนี้ ที่เหลือก็ธรรมดาเนาะไม่ได้มีอะไรขึ้นมามากมาย แล้วก็มีนี่ ที่เอามาเล่นต้นเกมได้ ตอนที่ขึ้น 3ปุ๊บคุณก็ลงไอ้นี่มาได้อ๋อไม่ได้สิ ขึ้น3ต้องลงเป็นไอ้นี่ ลืมติดขอติด Final Rush นั่นเองก็ deck บลูสมันก็จะเหมือนเดิมตรงที่ ถ้าเราเริ่มหลังเราก็จะค่อนข้างเสียเปรียบ เพราะว่า มันเป็น deck ที่ขอวิ่ง ไม่ใช่สิ เออ มันเป็น deck ที่ขอเริ่มก่อน ถ้าเริ่มก่อนอ่ะ มันจะได้เปรียบแบบมากมายมหาศาล แต่ถ้ามันเริ่มหลังปุ๊บ ข้อได้เปรียบมันก็จะช้าลงไป turn หนึ่ง ซึ่ง มันก็ต้องรอถึงร่าง Vermans Blues นู่นนะถึงที่จะทำให้ deck มัน เร็วขึ้น นั่นเองนะครับ ก็ ตอนนี้ deck มันก็ยังมันเก่งนะมันไม่ใช่ไม่เก่งนะ ถึงแม้มันจะเป็นแบบนี้มันก็ยังเก่งของมันอยู่นั่นเองนะครับ ก็ไปลองจัดลองเล่นดูได้นะฮะ วันนี้คุณพ่อไปและ deck อัปเดตเล็กน้อยนะ มันเลยไม่นานนะฮะ คุณพ่อไปแล้ว deck มันก็มีอยู่แค่นี้ต้องรอ มันก็อัปเดต minor change เหมือนกัน มันก็เดต change นิดหน่อย เปลี่ยนมากสุดๆ ก็ต้องรอเวอร์แมนมาถึงจะได้เปลี่ยนจริง ๆ นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันกับ Violent Blues นะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ